สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี อ่าลุงช่างกับป้าแปลงผักทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ของนางฟ้าทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดดีๆแหละนะคะแบบอาจจะจิกจิกเจ็บเจ็บนิดนึงนะคะสำหรับไอ้นักรบออนตินนะคะออนติน ไอ้นักรบออนโอวัลตินนะคะเออนั่นแหละค่ะนะ มันกวนนะคะกวนประสาทนะคะ ไปป่วนช่องนู้นไปป่วนช่องนี้พยายามที่จะให้คนสนใจ อยากมีตัวตนนะคะ อยากมีตัวตนคนอย่างมึงไปเปิดหน้าก่อนได้ได้ข่าวว่าเป็นแท็กซี่ขับอยู่ต่างประเทศเหรอ อ๋อจริงเหรอขับแท็กซี่ไม่มีใครเขาว่าหรอกนะ อ่าเรื่องการงานเนี่ยงานเนี่ยแต่เลือกสันดานคนน่ะมันมันหายากนะสันดานดีๆอ่ะแต่คนอย่างสันดานอย่างไอ้นักรบออนตีนเนี่ยมันคงไม่มีสันดานดีๆอ่ะดูแลทางอ่ะสันดานชอบกัดจิกผู้หญิง เออชอบกัดจิกผู้หญิงและดูหมิ่นเหยียดหยามผู้หญิงที่เอ่อเป็นภาคอีสาน เออ มีการไปดูหมิ่นเหยียดหยามเขาอีกนะ ว่าอะไรนะ เอ่ออะไรนะ ราคา ราคาแค่ ไปซื้อกินราคาแค่หนึ่งพันบาทโอ้โห มึงนี่หน้าตัวเมียจริงๆเลยเนาะจริงๆอะถามอยากจะไปต่อกรกับมันไหม คือไม่อยากต่อกรหรอกคนบรรลัยขนาดเนี้ยคนเหี้ยขนาดเนี้ย เราไม่อยากไปต่อกรกับมันหรอกเพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะต่อกรคนอย่างมันน่ะไม่มีประโยชน์เพราะคนอีเหี้ยอย่างเงี้ยแต่บางทีอ่ะมันก็อดไม่ได้ใช่ไหมเราอดไม่ได้ เพราะว่าไอ้นี่มันสันดานเลวพยายามที่จะให้ครอบครัวเขาแตกแยก พยายามที่จะ ผลักดันเนี่ยให้ลุงพลเนี่ย ให้ลุงช่างของเราเนี่ยออกมาจากชีวิตของเมียเขาแล้วก็มันก็จะพาไปลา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 ไอ้หน้าส้นตีนสมองเขาเรียกว่าสมองสมองหมาปัญญาควย นะคนที่คิดอย่างเงี้ย ด่าแต่พี่มาร อ๋อกูรู้แล้วเออไปฟังกาแฟดำเหมือนกันแหละ นะกาแฟดำว่าอะไรนะโอ้ฝากถึงพี่เอ่อนางฟ้าใช่ไหมเออจริงน่าจะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันไปกัดจิกอะไรของพี่นางมารอ๋อ นางมารเขาเป็นไอ้นี่ผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ลุงกับป้าไงไอ้นี่ไม่ชอบเว้ย <laughs> ผู้พิทักษ์นะอิจฉานางมารเหรออิจฉานางมารที่เป็นองครักษ์พิทักษ์ ป้าแปลงผักกับลุงช่างเหรอแค่นี้เหรอมึงไม่ชอบพี่นางมารนะกูก็งง <laughs> องครักษ์พิทักษ์ลุงพลป้าแตนของพี่มารใช่ไหม <laughs> ไอ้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 นักรบออนตีนเนี่ยมันรับไม่ได้นะคะคำนี้โอ้โห ถึงว่าสิออกมาศูนย์มันเหยียบย่ำเขาว่าเขาเป็นขัดห้องน้ำอยู่ที่สนามบินมึงก็ขับแท็กซี่เหมือนกัน นะโอ้โห มึงรู้ไหมว่าการที่ทำงานเนี่ย ต่างประเทศเนี่ย ราคาเท่าไหร่เงินเดือนเป็นแสนนะมึงกูจะบอกให้ ยิ่งทำงานสนามบินโอ้ยสองสามแสนนะกูจะบอกให้ แล้วอีกอย่างเนี่ยวุฒิการศึกษาเขาก็เอาด้วยนะจ๊ะ ขนาดเป็นแม่บ้านเนี่ยเขายังเอาปริญญาตรีเลย เป็นยามที่นี่นะ ที่ฮ่องกงยังเอาปริญญาตรีเลยจ้า นับประสาอะไรคนอย่างมึง ฮะไอ้นักรบออนตีน วุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเขา ปั่นคนโน้นที ปั่นคนนี้ที สมัยก่อนกูก็เห็นมึงนั่งด่าลุงด่าป้าอยู่นี่ ปั่นโอ้โห พยายามปั่นเขา พวกมึงมันตัวเหี้ยรวมตัวกัน จริงๆนะ เอฟ ซี เขาเรียกว่าเหี้ยผสมพันธุ์กัน มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็มีคนโง่ๆอยู่สองสามตัวนะคะที่ไปฟังมันนะไอ้พวกหน้าโง่อะโง่ทั้งหลายอะที่รักไอ้คนประเภทนี้นะคะ ไอ้นักรบออนตีนเนี่ยนะคะ ไอ้นี่มันเหี้ยสุดๆนะคะ เอฟ ซี นะ ในการที่เขียนในการที่แบบว่าออกมาด่าผู้หญิงนี่แม่งชั่วระยำหมา โกรธอะไรรู้ป่ะ โกรธที่ว่าอีสองตัวน่ะ พวกเราเล่นอีสองตัวมันก็เลยออกมาแบบโกรธมากเลยสงสัยจะไปเป็นผัวอีสองตัวหรือเปล่าอุ้ยเราไม่รู้นะ งง อีสองตัวนี่ก็ปากหมานะคะ นะปากหมาออกมานั่งด่าป้ากันเนี่ยเกลียดเกลียดมันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังเกลียดอยู่นะ ไม่ชอบอะนะกูก็ไม่ได้ให้ค่าหรอก กูก็พูดแค่นี้แหละ แต่ในการที่มึงไปนั่งด่าเขาว่าหันหันไปมองสันดานตัวของมึงด้วยทั้งสามสี่ตัวมึงนั่นแหละ สันดานพวกมึงมันเหี้ยนะกูจะบอกให้ ถ้าสันดานพวกมึงไม่เหี้ยเนี่ย มึงอย่าไปโทษเลย ป้าแปลงผักเขาไม่ได้ไปอะไรกับมึงแล้วไม่ได้ออกมาปกป้องป้าหรอกนะ แต่เรามาพูดความจริงอ่ะป้าป้าเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนอีสัตว์นะพวกมึงนั่นแหละแต่ละตัวนี่แหละที่ออกมาว่าเขาเนี่ย เป็นคนเริ่มก่อนหมดทุกตัว สันดานเลวเกลียดจริงๆเลยไอ้พวกใส่ร้ายป้ายสีไอ้พวกไม่ยอมรับความเป็นจริงเนี่ยกูเกลียดจริงๆเลยนะจริงๆ เอฟ ซี ถ้าถ้าเราออกถ้าจริงๆอ่ะเราไม่ชอบต่อกรโอเคในเมื่อในเมื่อเขาขอโอเค อันนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีความนะ ที่ออกมาฟาดเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ปกป้องป้าแปลงผักนะคะ แต่สิ่งที่เราออกมาพูดเนี่ย เอาออกมาด่ามันอ่ะมันไส้ เอฟ ซี มันไส้ คนที่เหี้ยแบบนี้นะคะอดไม่ได้จริงๆนะคะ เอฟ ซี มันเหี้ยนะคะไอ้นักรบออนตีนเนี่ยมันเหี้ยจริงๆ พยายามจะปลูกปั่นดูถูกผู้หญิงด่าผู้หญิงไอ้เหี้ยมึงไปเอาผ้าถุงใส่ไปในสมองมึงอะนะวันๆไม่มีเหี้ยอะไรมานั่งเขียน มึงกับไอ้คนขับแท็กซี่เหมือนกันถ้าเขาไปล้างห้องน้ำอ่ะกูเห็นกัดจิกกัดจิกไอ้คำว่า องครักษ์พิทักษ์ลุงป้า โอ้โห รับไม่ได้ค่ะ ก็เลยไล่ให้ป้าแปลงผักไปอยู่กับพี่นางมารซะงั้น เออ ก็ดีแล้ว อย่างน้อยอ่ะ พี่นางมารก็เป็นคนจริงใจแล้วว่า ไม่ได้ทิ่มหลังเว้ย เหมือนหมาบางตัวสองสามตัวนั่นแหละ นะไอหมาประเภทนี้น่ะ ทิ่มหลังลุงกับป้า นำแต่ความเดือดร้อนไม่ใช่พวกยูทูบเบอร์นำความเดือดร้อนหรอกไอ้พวกหมาทั้งหลายนี่แหละที่ไปเกาะลุงช่างนี่แหละที่ไปเอาเรื่องไปใส่หูเขาไปปั่นหูเขาเนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าพวกนี้แหละที่นำความเดือดร้อนมาให้ลุงกับป้า อีพวกสารเลว ดูตัวพวกมึงมั่ง พวกกูเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องกูไม่ออกมาฟาดหรอกกูบอกไว้ก่อนคนอย่างพวกกูก็ไม่ได้สนใจหรอกใครจะชอบกูไม่ชอบกูอ่ะเขาไม่ได้มานั่งสั่งให้กูทำกูทำด้วยใจของพวกกูเองนะและอย่าลากยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยนะออกไปหาว่ากล่าวหาว่าพวกกูทำให้เดือดร้อนไอ้สัตว์ พวกกูไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนหรอก นะกูจะบอกให้นะไอ้นักรบออนตีนนะกูมีปัญหากูติดคุกมันก็ตัวกูไอ้เหี้ยไม่มีใครมาติดคุกกับกูด้วย กูบอกไว้ก่อน นะอย่าเอาปากหมาหมาของมึงน่ะเอาปากหมาของมึงน่ะไปอมสากซะไอ้หน้าส้นตีน ไอ้เหี้ยแม่งโมโหของขึ้น เกลียดมันจริงๆนะ เอฟ ซี เกลียดเกลียดไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้หน้าตัวเมีย นะแถมมีอีสองสามตัวนี่ก็แบบไปเรียกโอ้โหไอ้ดอนดอนอะไรนะดอนทุงเหรอดอนสากเขาโอ้โห ทุเรศ